Kau ke sarungnya.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ TAMAX MZING วันนี้จะพามาทดลองเจล เจลเคลือบยางดำนี่เป็นแบรนด์ตัวนี้ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะตัวนี้ เดี๋ยวจะพามาลองดูว่ามันจะดำขนาดไหน ลองลองกับรถคันนี้เลยรถผมเองคันนี้ เดี๋ยวมาลองเช็ดดีกว่าว่าเช็ดขอบยาง เช็ดขอบยางเป็นไงบ้าง นะเดี๋ยวที่นี่เอาก่อน นี่ใส่กับฟองน้ำนะ แล้วลองเช็ดไปที่ยางดู อ่า ตอนนี้เป็นธรรมดา ยังไม่ได้เช็ด ผมเช็ดไว้นานแล้วตอนนี้เป็นเช็ดเป็นประมาณเป็นเดือนแล้ว ก็ยังดำอยู่ เช็ดรอบสองตอนแรกจะเป็นฟองนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฟองจะหายไปเอง สนใจสอบถามสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เฟสบุ๊ค ผมใต้ไว้ใต้คลิปเลย ใต้คลิปนะครับ อ่า นี่เป็นไงครับ ประมาณนี้ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆดำไหมดำดำนะ ผมขายขวดเนี่ย ขวดละห้าสิบบาท สองขวด เก้าสิบเก้าบาท ยังไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าสี่ขวด สองร้อยบาท รวมส่งฟรี สนใจสอบถามมาได้เลยครับ นี่ดูชิ้นดำตัวนี้ ไม่เคยหลอกครับ เนี่ย น้ำยาดีจริง ตรงนี้ ดูความแตกต่างเลยครับ มีชิ้นดำออกมา ดูความเงาดูเงา ดำมากเลย เป็นไงครับ เห็นไหม ดูขอบล้อตอนมันแห้ง เหมือนซื้อยางใหม่มัน กันน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ยกันน้ำได้ด้วย ติดทนนานแน่นอน เดี๋ยวผมเช็ดเสร็จสักคันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นไง โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เช็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ประมาณนี้ ดำดำดี เงาด้วยเช็ดชุดสีก็ได้นะครับ พวกชุดสีเช็ดได้หมดเลย ดูความเงา ดูเครื่อง นี่ดูล้อ ดูยางอะ นี่ชุดหน้า ดำเลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ขวดละห้าสิบบาท เฮ้ยในเครื่อง ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับนี่ น้ำยา เจลเคลือบ ชิ้นดำชุดสีชุดชุดสีก็เช็ดได้ ชิ้นดำยิ่งเช็ดดีครับพวก อะไรพวกยาง ประมาณนี้ครับประมาณนี้นี่ เงาเงาเลย
And all I know is you're fine when you do what you do.
ตั้งแต่ล้างรถครับ
And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl. Your blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take the wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like, yeah. Said you like your eggs with a little sunny side, yeah. Said you make them beg for seconds every time, yeah. I'm here to feel your legs all tangled up and all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl.